สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะในช่องเรียนก้องรักก้องห่วงนะคะซึ่ง เอฟ ซี ได้เข้ามาส่งกำลังใจ ให้ช่องนี้อยู่เป็นประจำแล้วนะคะ วันนี้นำธนบัตรของต่างประเทศมาให้รับชมกันนะคะ คือธนบัตรของประเทศเยอรมันนะคะ ประเทศเยอรมันนะคะก็จะเรียก เอิ้นเป็นยูโรนะคะซึ่งหนึ่งยูโรของธนบัตรเขาก็เท่ากับสามสิบเจ็ดบาทของไทยนะคะนี่เป็นธนบัตรราคาสิบยูโรก็เทียบเป็นเงินไทยประมาณสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะก็ไม่สูงว่าต่ำว่าสักเท่าไหร่นะคะก็ขาของเงินปีสองปีที่ผ่านมานะคะเขาหวังว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้วหรืออาจจะไม่เคยเห็นมาที่ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลนะคะสำหรับวันนี้ขอก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ